ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายในสวนพุทธรักษา 88 นะครับซึ่งมานั่งอยู่กับ ผู้ที่ดูแลในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 1,000 ไร่นะครับก็เป็นผู้ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของระบบการปลูกว่าจัดการยังไงแบบไหนอย่างไรตอนนี้ท่านพร้อมที่จะอยู่ในรายการแล้วท่านบอกว่าท่านชื่อตีนะครับตอนนี้ก็พร้อมจะคุยกับเราแล้วสวัสดีเฮียตี
ครับ สวัสดีครับ
ที่เรียกเฮียเพราะว่าแกอายุตั้ง70กว่าแล้วนะฮะในขณะที่ผมอายุ60กว่าแต่โอ้โหเทียบกันแล้วหน้าตาผิดกันเยอะนะฮะ มีเคล็ดลับยังไงถึงดูแข็งแรงกระชุ่มกระชวย
อ๋อครับ ส่วนใหญ่ถ้าทำสวนมานานครับ 10 กว่าปี 20 ปีก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้สารชีวภาพแล้วมาระยะหลังเนี่ย เราก็ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยก็
อ๋
หนึ่ง
อนี่สุขภาพเราดีเพราะเราไม่อยู่กับพวกนั้น
ใช่ครับไม่ใช้สารเคมี ครับหลีกเลี่ยงที่จะใช้
แล้วตอนนี้เรานั่งอยู่ที่เป็นแปลงทุเรียนนะครับหลายท่านบอกว่าเอ๊ะเคยเห็นในเขตภาคตะวันออกในเขตภาคใต้เขาปลูกทุเรียนนั้นก็ทุเรียนล้วนๆนี่นา
ครับ
ทำไมที่นี่ดูไอ้นู่นสลับไอ้นี่สลับฮะหลักการมันเป็นยังไง
หลากหลาย อาการก็คือ เจ้าของไร่คือท่านอำนวยนะครับ
ครับ
ท่านอำนวยกินอยู่ก็ ท่านเป็นคนให้โอกาสแล้วก็ ชอบกินอะไรเราต้องมีเพราะเรามีเนื้อที่1,000 กว่าไร่ มี1,000 กว่าไร่อย่างนี้
อยากกินอะไรต้องมี
ต้องมี
แล้วก็ต้องปลอดภัยด้วย
ต้องปลอดภัยใช่ครับ ต้องปลอดภัย
นี่คือที่มา
ครับเพราะท่านรักษาสุขภาพเวลากิน ต้องส่งกล้วยน้ำว้าจากจังหวัดน่านไป ครับ
<laughs> ปกติท่านอยู่กรุงเทพเนาะ
มันปลอดสาร ท่านอยู่กรุงเทพ
เราเป็นฝ่ายไล่ผลิตไปให้ท่านนะ
ครับ ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวสอบถามนิดนึงไอ้ทุเรียนเราก็รู้อยู่ว่าแถวนี้เขาก็ไม่ค่อยปลูกกันใช่ไหม
ใช่ครับ
มีคนปลูกไหม
มีคนปลูกฮะแต่ไม่เป็นแปลงใหญ่ๆเหมือนทางภาคกลาง นะครับ
อ๋อไม่เหมือนกับทางภาคกลางภาคตะวันออกอะไรนู่น
ครับ
นะก็
ครับ
มีกันคนละเป็นหลักสิบต้น
เป็นหลัก10ต้น5ต้นที่ปลูกไว้กินทดลองกัน
ในใจเฮียตีแรกๆที่จะปลูกทุเรียนเนี่ย มีความรู้สึกว่ามั่นใจไหม
ไม่ค่อยมั่นใจครับหนักใจว่าทุเรียนเป็นพืชที่ปลูกยากที่ได้รู้มาได้ศึกษามาอย่างนี้
ได้ยินนะเพราะแตกใบอ่อนก็ต้องมีฉีดยา
ครับ มีขั้นตอน
ฆ่านู่นฆ่านี่ฆ่านั่นไม่คิดว่ามันจะโตได้อย่างนี้นะ
ใช่ครับ
อะไรคือเคล็ดลับในการปลูกทุเรียนรอดที่น่านครับ
ก็หนึ่งมันเรา มีน้ำดีแล้วดินดีดินมันรู้ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับ
แต่เรามีการจัดการ
แต่ ครับเรามีการจัดการแล้วก็ได้คำแนะนำจาก เจ้าหน้าที่ของ PTI มาเมื่อ2 ปีก่อนนี้
อ๋อ
มาครับเข้ามาแล้วก็มาดู
เขาเข้ามา
ก็ มา
สภาพก่อนที่ทุเรียนจะดูผม คิดเอาเองนะว่าสภาพทุเรียนที่เราเห็นอยู่นั้นเนี่ยค่อนข้างมีความสมบูรณ์แต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้ไหมตอนเริ่มลงดินใหม่ๆ
ครับ ไม่ครับก็ดูมัน ใบมันก็ค่อนข้างจะแห้งแล้ง
จะไปรอดไหมว่า
ใช่ครับก็หนักใจอยู่
จะเหมือนคนที่เขาพูดทั่วๆไปเปล่าว่าปลูกแล้วไม่ได้กินอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่กี่ปีแล้วปลูกมา
นี่เข้าปีที่3เนี่ยครับอีกประมาณ2เดือนก็3ปีเต็ม
โอ้เป็นไงพอใจไหมสภาพอย่างนี้
ก็ถือว่าพอใจพอใจพอใจครับ
มีหลายคนนะครับอาจจะสังเกตเห็นแวบๆนะฮะหรือไม่แวบแหละนะว่าเอ๊ะทุเรียนที่ มีอะไรปลูกอยู่ข้างๆอะไรปลูกอยู่ข้างๆ
ก็มีสตอครับแล้วทุเรียนนี่เราปลูกทีหลังสตอนี่ปลูกก่อน นะครับสตอตอนที่มาปลูกทุเรียนเนี่ยอย่างต้นสตอนี่มันเหมือน จะตาย แล้วก็กะตายก็ตายเพราะต้นมันแย่มาก นะครับหลังจากทุเรียนมาลงก็กะว่าจะล้มสตอทิ้งก็รดน้ำใส่ปุ๋ยทุเรียนไปมันก็โดนสตอไปด้วย
เราก็ทราบนะสตอไม่เคยได้ยินว่ามันอยู่ที่เมืองเหนือเนาะ
ครับ
มันเป็นไม้ทางใต้ไม้ทางตะวันออกต้องชื้นอะไรประมาณนี้
มันไปทางใต้ ครับ ฝักโตครับฝักโตเม็ดโต อร่อยไม่แพ้ทางใต้
อ๋อนี่หมายความว่าหลังจากเรามีการพัฒนามาแล้วนะครับ
ครับพัฒนาครับ
แล้วตัดสินใจปลูกทุเรียนในขณะที่สตอกำลังจะโทรม
โทรมมากเลยเรียกว่าไม่ใช่กำลังจะโทรมครับโทรม
กะว่าเอาสตอออกแน่
เอาสตอนะ
ขอเป็นแปลงทุเรียน
ครับ
ไปไปมามาเหลือทั้งคู่เลย
เลยทั้งคู่แล้วสวยงามอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
<laughs> ครับมันจัดการยังไงเข้าถึงอยู่รอดทั้งคู่เลย
เหรอครับก็ มันมี ก็เวลาเราฉีดพ่นหรือใส่ ปุ๋ยคือสารอะไรนะฮะ PS
เป็น PS12 นะที่ใช้อยู่
ครับ PS12 ใช่ครับเราก็ใส่ไปด้วยแล้วก็มันเป็นผ่านปรับสภาพดิน
คือทุเรียนได้ไง
ได้ไง
ให้สตอได้เหมือนกันเลย
ได้ด้วย ใช่ครับ
แล้วก็มีการฉีดบำรุงใบด้วย
ใช่ครับต้องฉีดพร้อมกันไปหมดทั้งแปลง
ครับไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
ใช่ครับ
มีการใช้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับเป็น
นะ
น้ำส้มฟันไม้อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวปุ๋ย
ที่ฉีดทางใบนะ
ใช่ครับฉีดทางใบ
แล้วสตอก็ได้ด้วย
ได้ด้วยต้องฉีดฮะ ต้องฉีดเพราะว่า แมลงหรืออะไรเนี่ยมันหนีจากต้นทุเรียน
ครับ
ถ้าเราไม่ฉีดสตอมันก็จะไปอยู่ที่ ใบสตอ
มันไปหลบ
ไปหลบ อย่างเช่นกอไผ่ริมรั้วหรืออะไรที่เราปลูกไว้ไผ่หวานไผ่อะไรเนี่ยเราก็ต้องฉีดหมด
นี่ ต้องฉีด โอ้
มันถึงอวบแล้วหลายคนนะที่ผ่านมาทางนี้เป็นทางสาธารณะเนี่ย
ครับ
เห็นทุเรียนไม่มีคนไหนว่าบอกว่าทุเรียน2 ปีกว่า คือสวยเขาใช้อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกผ่านสายตาเขา
เขาเห็น
นะ
แล้วหลายคนที่มาดูตรงนี้
ท่านผู้ชมครับเราจะสังเกตเห็นนะครับเดี๋ยวทีมงานจะไปถ่ายภาพให้ดูว่าใบนั้นเนี่ยไม่มีร่องรอยของการเข้าทำลายของพวกแมลงต่างๆเพลี้ยต่างๆนะครับรวมไปจนถึงพวกหนอนนะฮะจะไม่มีร่องรอยการทำลายเพราะว่ามีการฉีดพ่นอยู่เป็นประจำด้วย
ครับ
น้ำส้มควันไม้
ส้มพันธุ์
และ พืชที่ปลูกร่วมก็ฉีดไปในคราวเดียวกันเลย
ครับ
นะก็เราจะเห็นได้ว่านะครับมีความสมบูรณ์ทั้งทุเรียนแล้วก็พืชที่ร่วมแปลงปลูกที่เป็นสตอเนี่ยตอนแรกคิดไหมว่าเขาจะอยู่ร่วมกันได้
ก็ ไม่คิดเหมือนกันแต่ว่าก็ดู มันไม่มีที่ที่เราจะไปปลูกแล้วอยากจะปลูกให้มันใกล้น้ำทุเรียน ก็เลยมาปลูกที่แปลงนี้แหละครับ
ครับตอนหลังๆนะเฮียตีก็มาศึกษาดูเอ๊ะสตอนี่มันพวกเดียวกับ พวกอะไรนะ
พืชตระกูล
กระถิน
กฐิน
แล้วมันเป็นตระกูลถั่วเฮ้ยมันน่าจะพึ่งพากันได้
ใช่ครับ เป็นพืชกินฝัก
นะก็เราคิดอย่างนั้น
ยึดอย่างนั้น
ก็สังเกตดู
ครับ
นะดูแลทั้งทุเรียนไปด้วยดูสตอไปด้วยสตอได้กินฝักยังฮะ
ได้กินมา 2-3 ปีแล้วครับ
โอ
แล้วโด้ยเฉพาะปีที่แล้วก็ออกเยอะ กว่าหน่อยหลังจากเราได้รู้จักกับ บริษัท
ครับ
ที่ว่า
จากที่ดูเหมือนจะตายมันไม่ตายนะแล้วก็ให้ผลผลิตด้วย
ใช่ครับ ให้ผลผลิต
คุณภาพถือว่า
คุณภาพดีฮะเม็ดเต็ม
ถูกปาก <laughs> นะเอาละครับใน
ครับเม็ดเต็มถูกปาก
เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเฮียตีก็จะเน้นว่าในการที่จะสร้างผลผลิตในแปลงเกษตรทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีความปลอดภัย
ครับ
นะครับใช้เวลาศึกษาดูใจนานไหมว่าจะใช้ TPI เนี่ยฮะ
ก็ ส่วนตัวผมเองนี่ก็อยู่ที่ประมาณ2 ปีนะครับ คือเริ่มใช้มานะครับเริ่มใช้มา2 ปี
ครับอ๋อเริ่มใช้มา2 ปีแล้ว
2 ปีฮะแต่ปีนี้
รู้จักได้ยังไงรู้จัก
รู้จักนี่ก็จาก เจ้าของไร่พุทธรักษาคือท่านอำนวยกินอยู่
อืม
นะครับได้รู้จักกับ ท่าน ประธานบริษัทของ PTI เนี่ยครับ
อ๋อรู้จักกับท่านประชัยเลยนะ
ครับได้คุยท่านประชัยเลยครับ
ก็พูดคุยกัน
แล้วก็ครับก็มาถามผมว่า รู้จักผลิตภัณฑ์ของ PTI ไหม
เฮียตีตอบว่า
ผมก็บอกว่ารู้จักครับแต่ยังไม่เคยใช้
อ๋อ
ท่านนวลก็บอกงั้นเดี๋ยวลุงตีเอาไปใช้
แล้วเฮียตีรู้จักได้ไงอ่ะ
ผมก็ดูจาก ข่าว โฆษณาของ
อ๋อดูในช่องทีวี
ช่องทีวี ครับ
นี่ก็เป็นสื่อประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะ
ครับ
ออกทางช่องไหนบ้างนะครับก็มีหลากหลายช่องนะครับแต่โดยเฉพาะนะช่องสุวรรณภูมิที่ท่านรับชมอยู่นี้ก็จะมีเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยแนะนำอยู่โดยตลอดว่าใครที่ต้องการปลูกพืชและมีความปลอดภัยนะครับและสามารถส่งเสริมให้พืชของท่านเนี่ยเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีคำพูดผมมีความเป็นจริงไหมฮะ
จริงครับอันนี้จากประสบการณ์ที่ผมได้ใช้ของ PTI นะครับ
ฮะ
มันเห็นผลและหลายคนลูกน้องในนี้ก็ได้เหลือน้ำยาก้นถังขอนะขอถังไปใส่น้ำ
<laughs> ขอไปทำไม อ๋อถังยา
เหลือก้นถังยา
อ๋อ
สุดท้ายเขาไม่ค่อยมีเขาก็อยากทดลอง
อืม
มันมียาติดอยู่เขาก็ไปละลายน้ำรดพืชผักพริกสวนครัวเขา
อ๋อเอาไปใช้ของเขา อ่า
โอ้ดีจริงเขาว่าอย่างนี้
อ๋อเขาก็ประทับใจระดับหนึ่งนะครับก็เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไปด้วยนะครับของดีอะเนาะ
<laughs> ประทับใจ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ ของดีครับ
ของดีต้องบอกต่อเนาะ
ต้องบอกต่อครับก็
ไม่อายใครด้วย
ไม่อายครับไม่อาย
<laughs> เฮียตี ในการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราสิ่งที่เฮียตีสังเกตเห็นมีอะไรบ้างฮะ ความปลอดภัย
ความปลอดภัยเป็นหลักเลยครับสำคัญเพราะว่า
อ่า
มันไม่มีสารเคมีกินแล้วปลอดภัย
ค่ะ
อย่างเช่นกล้วยนะฮะ
อืม
คือเหมือนกับ มัน โตจากธรรมชาติสวยงามจากธรรมชาติเขาเลยแต่มันอุดมสมบูรณ์มัน
อืม สังเกตเห็นว่ากล้วยค่อนข้างหวีใหญ่
ครับ หวีใหญ่ลูกใหญ่
ลูกใหญ่
รสชาติดีครับ
อืม
ครับ
นะรสชาตินี่ต้องลอง <laughs>
<laughs>
นะแต่เห็นด้วยตาเนี่ยมันประทับใจนะ
ครับรสชาติ ครับ ครับผม
ลูกโตลูกใหญ่แล้วก็ดูแล้วมันมีความสมบูรณ์นะครับ
สมบูรณ์ครับ
น่าจะเหมาะกับการส่งออกด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ จริงๆอย่างกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมผมเนี่ยผมส่งไปนี่เขาบอกโอ้โห มัน ส่งไปที่ออฟฟิศของคุณอำนวยนะครับ
ครับ
มันอร่อยแล้วก็สวยสวยกว่าของตลาด
อืม ครับ
จริงๆเราก็ไม่ได้ไปใส่ปุ๋ยเคมีอะไรเลยนะครับ
อืม
ก็อย่างมันปลูกอยู่ในดงสวนทุเรียนอย่างเงี้ยเราก็ต้องฉีดพ่นทุกครั้ง
ครับ อืมอืม
ที่มา
แล้วทางดินเรามีการจัดการยังไงบ้างอะ
ทางดินเหรอครับ
อืม
ทางดินก็มีอะไรทางจัดการยังไงก็ มีสาร PS 12ที่ได้รับมาจาก ที่สั่งมาจาก PTI เนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ มีปุ๋ยขี้ค้างคาว
อืม
นะครับแล้วก็มี เขาเรียก
เดี๋ยวหมายถึงไอ้ปุ๋ยถ้ำค้างคาวเราใช่ไหมฮะอ๋อ
ถ้ำค้างคาวใช่ครับปุ๋ยถ้ำค้างคาว
ครับ
แล้วก็เป็นอะไรนะครับดินภูเขาไฟ
หินภูเขาไฟ
หินภูเขาไฟครับเราก็จะใช้อยู่3อย่างนี้
นะฮะ มีหน้า ร่องรอยการทำลายแมลงไม่ค่อยเห็นเลย
ไม่เห็นครับไม่เห็น
นะเนื่องจากว่าใช้ปัจจัยหินภูเขาไฟนี่ก็เป็นตัวการหนึ่งนะครับที่เขามีพวกแร่ซิลิก้าซึ่งแร่ซิลิก้าเนี่ยนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างของพืชนะครับเขาจะมีความแข็งแรงมีความต้านทานต่อการเข้าทำลายของพวกเพลี้ยพวกหนอนพวกแมลงต่างๆนี่เป็นสิ่งที่เฮียตีได้ประสบด้วยตัวเองเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ มันก็พอใช้แล้วเรารู้สึกดีปลอดภัยกับเรา
อืม
ต้นไม้เราดีอย่างเช่นต้นทุเรียนนะครับ
ครับ
ดูผิวพรรณของเปลือกนะครับ
อืม
นุ่มนวลแล้วก็จับแล้วไม่แข็งกระด้าง
อืมดูด้วยสายตาเรา
ด้วยสายตานะครับ
สัมผัสได้ด้วย
สัมผัสได้ด้วย
นะ
ครับ
เมื่อก่อนหน้านั้นเฮียตีมีการทำการเกษตรโดยการใช้ยาฆ่าแมลงไหม
ครับเป็นยาฆ่าแมลงซะส่วนใหญ่เลยแล้วก็ ผลผลิตมันก็จะอย่างเงาะเนี่ยบางครั้งก็ลูกเท่าหัวแม่โป้งมือ
อ๋อ
เล็กบ้าง
แล้วสุขภาพเฮียตีเป็นไงตอนนั้น
ก็ ไม่ดีครับแย่
ไม่ฟิตเหมือนอย่างทุกวันนี้
ไม่ฟิตทวน ครับผม
นะแต่เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยเดินเข้าสวนหายใจเต็มเหนียวไหม
ใช่ครับ โอ้เต็มเหนียวครับ คุณอำนวยมาเจ้าของไร่มาก็จะมาเดินจับ ดูต้นไม้ว่าแล้วปลอดภัยฮะ
อ่า
ที่สำคัญคือ คนรอบข้างท่าน
ครับ
เลขาหรือไงเนี่ยต้องดูแลสุขภาพท่าน
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็มีความวิตกกังวล
แต่ท่านมีความมั่นใจหลังจากเราได้
นะครับ
ผลไม้ของในไร่เราเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้มา2 ปีนี้เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ของ
อืม
PTI
ครับ
เป็นหลัก
อืม
เป็นส่วนใหญ่ทั้งหมดนะฮะ
ไม่ได้เชียร์กันนะ
ไม่ได้เชียร์ครับไม่เชียร์
เพราะว่าเฮียตีใช้จริงๆ
เพราะว่า PTI นี้เราต้องลงทุนซื้อมาไม่ใช่บริษัท
<laughs>
PTI ให้มาฟรี
อ๋อสั่งซื้อมาจากผู้แทนของเรา
นะครับ ครับใช่ครับ
นะ เขาบริการดีไหมถามหน่อย
ต้องซื้อมา อ๋อดีครับ คุณเอกมลคุณสันอย่างนี้บริการดีครับมาดู
ครับ <coughs> มาดูให้อย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับวันนี้ก็ดีใจที่ท่านอาจารย์
ฮะนี่ทีมงานสุวรรณภูมิเรารู้ว่าที่นี่มีการปลูกพืชแบบผสมผสาน
มา ครับผม ครับ
ต้องการให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าในการปลูกพืชที่ไม่ได้เป็นแบบเดียวๆนะมีการผสมผสานทุเรียนปลูกกับไอ้นู่นปลูกกับไอ้นี่แต่แปลงนี้นะครับคุณจะเห็นว่ามีทั้งนะทุเรียนมีทั้งสตอมีทั้งกล้วยหอม
กล้วยหอม
มีอย่างอื่นอีกไหม
ก็มี
ขนุนน้อยนา
ขนุนครับมีขนุนแล้วก็มีลองกองที่ยังไม่ออกลูกนะครับ แต่ว่าสตอนี้ให้ผลแล้วครับ
ที่นี่เลี้ยงแบบเสมอภาคเลย
เสมอภาพครับ
คือแกได้กินอะไรทุเรียนได้กินอะไร
ต้องได้กินหมด
ได้เหมือนกันหมดเลย
ไม่งั้นเขาจะแย่งกัน นะครับ
<laughs> สังเกตดูทุกอย่างนะครับมีการเจริญเติบโตที่คล้ายๆเขาไม่ได้เกลียดกันเนาะ
ครับ ไม่ฮะ
เขาก็มีความรักใคร่กัน
ครับ อย่างมะพร้าวนี่ที่มันเหลืออยู่ตรงนี้เมื่อก่อนก็ปลูก <coughs> เยอะนะครับปลูก ที่เหลือตอนนั้นมันจะตายหมดแล้ว
ครับ
นี่มันกลับฟื้นคืนชีพมาดีหมดเลยใบไม่เหลือง เป็นมะพร้าวน้ำหอม
ครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวเหล่านี้เราก็จะยืนยันนะครับก็ยังมีอีกหลายพืชนะครับที่ก่อนที่จะนำเอาปัจจัยการผลิตของทางบริษัท TPI โพลีนชีวินซีไม่ว่าจะใส่ทางดินหรือว่าฉีดพ่นทางใบจะมีลักษณะที่เฮียตียังนะคิดว่าไม่น่าจะไปรอด
ครับ
นะครับก็มีอยู่หลายพืชด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆนำเสนอกันต่อไปในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายในสวนพุทธรักษา 88 นะครับซึ่งมานั่งอยู่กับ ผู้ที่ดูแลในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย 1,000 ไร่นะครับก็เป็นผู้ที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของระบบการปลูกว่าจัดการยังไงแบบไหนอย่างไรตอนนี้ท่านพร้อมที่จะอยู่ในรายการแล้วท่านบอกว่าท่านชื่อตีนะครับตอนนี้ก็พร้อมจะคุยกับเราแล้วสวัสดีเฮียตี
ครับสวัสดีครับ
ที่เรียกเฮียเพราะว่าแกอายุตั้ง70กว่าแล้วนะฮะในขณะที่ผมอายุ60กว่าแต่โอ้โหเทียบกันแล้วหน้าตาผิดกันเยอะนะฮะ มีเคล็ดลับยังไงถึงดูแข็งแรงกระชุ่มกระชวย
อ๋อครับ ส่วนใหญ่ถ้าทำสวนมานานครับ10 กว่าปี20 ปีก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้สารชีวภาพแล้วมาระยะหลังเนี่ย เราก็ไม่ได้ใช้สารเคมีเลยก็
อ๋อ
หนึ่ง
อ๋อนี่สุขภาพเราดีเพราะเราไม่อยู่กับพวกนั้น
ใช่ครับไม่ใช้สารเคมี
อืม
ครับหลีกเลี่ยงที่จะใช้
แล้ว ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่เป็นแปลงทุเรียนนะครับหลายท่านบอกว่าเอ๊ะเคยเห็นในเขตภาคตะวันออกในเขตภาคใต้เขาปลูกทุเรียนนั้นก็ทุเรียนล้วนๆนี่นา
ครับ
ทำไมที่นี่ดูไอ้นู่นสลับไอ้นี่สลับฮะหลักการมันเป็นยังไง
หลากหลาย อาการก็คือ เจ้าของไร่คือท่านอำนวยนะครับ
ครับ
ท่านอำนวยกินอยู่ก็ ท่านเป็นคนให้โอกาสแล้วก็ ชอบกินอะไรเราต้องมีเพราะเรามีเนื้อที่1,000 กว่าไร่
อืม
มี1,000 กว่าไร่อย่างนี้
อยากกินอะไรต้องมี
ต้องมี
แล้วก็ต้องปลอดภัยด้วย
ต้องปลอดภัยใช่ครับ ต้องปลอดภัย
นี่คือที่มา
ครับเพราะท่านรักษาสุขภาพเวลากิน ต้องส่งกล้วยน้ำว้าจากจังหวัดน่านไป ครับ
<laughs> ปกติท่านอยู่กรุงเทพเนาะ
มันปลอดสาร ท่านอยู่กรุงเทพ
เราเป็นฝ่ายไล่ผลิตไปให้ท่านนะ
ครับ ครับ
เอ๊ะเดี๋ยวสอบถามนิดนึงไอ้ทุเรียนเราก็รู้อยู่ว่าแถวนี้เขาก็ไม่ค่อยปลูกกันใช่ไหม
ใช่ครับ
มีคนปลูกไหม
มีคนปลูกฮะแต่ไม่เป็นแปลงใหญ่ๆเหมือนทางภาคกลาง นะครับ
อ๋อไม่เหมือนกับทางภาคกลางภาคตะวันออกอะไรนู่น
ครับ
นะก็
ครับ
มีกันคนละเป็นหลักสิบต้น
เป็นหลัก10 ต้น5 ต้นที่ปลูกไว้กินทดลองกัน
ในใจเฮียตีแรกๆที่จะปลูกทุเรียนเนี่ย มีความรู้สึกว่ามั่นใจไหม
ไม่ค่อยมั่นใจครับหนักใจว่าทุเรียนเป็นพืชที่ปลูกยากที่ได้รู้มาได้ศึกษามาอย่างนี้
ได้ยินนะเพราะแตกใบอ่อนก็ต้องมีฉีดยา
ครับ มีขั้นตอน
ฆ่านู่นฆ่านี่ฆ่านั่นไม่คิดว่ามันจะโตได้อย่างนี้นะ
ใช่ครับ
อะไรคือเคล็ดลับในการปลูกทุเรียนรอดที่น่านครับ
ก็หนึ่งมันเรา มีน้ำดีแล้วดินดีดินมันรู้ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะครับ
แต่เรามีการจัดการ
แต่ ครับเรามีการจัดการแล้วก็ได้คำแนะนำจาก เจ้าหน้าที่ของ PDI มาเมื่อ2 ปีก่อนนี้
อ๋อ เขาเข้ามา
มาครับเข้ามาแล้วก็มาดู ก็ มา
สภาพก่อนที่ทุเรียนจะดูผม คิดเอาเองนะว่าสภาพทุเรียนที่เราเห็นอยู่นั้นเนี่ยค่อนข้างมีความสมบูรณ์แต่ก่อนมันเป็นอย่างนี้ไหมตอนเริ่มลงดินใหม่ๆ
ครับ ไม่ครับก็ดูมัน ใบมันก็ค่อนข้างจะแห้งแล้ง
จะไปรอดไหมวะ
ใช่ครับก็หนักใจอยู่
จะเหมือนคนที่เขาพูดทั่วๆไปเปล่าว่าปลูกแล้วไม่ได้กินอะไรเงี้ยนะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี่กี่ปีแล้วปลูกมา
นี่เข้าปีที่3เนี่ยครับอีกประมาณ2 เดือนก็3 ปีเต็ม
โอ้เป็นไงพอใจไหมสภาพอย่างนี้
ก็ถือว่าพอใจพอใจพอใจครับ
มีหลายคนนะครับอาจจะสังเกตเห็นแวบๆนะฮะหรือไม่แวบแหละนะว่าเอ๊ะทุเรียนที่ มีอะไรปลูกอยู่ข้างๆอะไรปลูกอยู่ข้างๆ
ก็มีสตอครับแล้วทุเรียนนี่เราปลูกทีหลังสตอนี่ปลูกก่อน นะครับสตอตอนที่มาปลูกทุเรียนเนี่ย อย่างต้นสตอนี่มันเหมือน จะตาย แล้วก็ตายเพราะต้นมันแย่มาก นะครับ หลังจากทุเรียนมาลงก็กะว่าจะล้มสตอทิ้งก็รดน้ำใส่ปุ๋ยทุเรียนไปมันก็โดนสตอไปด้วย
เราก็ทราบนะสตอไม่เคยได้ยินว่ามันอยู่ที่เมืองเหนือเนาะ
ครับ
มันเป็นไม้ทางใต้ไม้ทางตะวันออกต้องชื้นอะไรประมาณนี้
มันไปทางใต้ ครับ ฝักโตครับฝักโตเม็ดโต อร่อยไม่แพ้ทางใต้
อ๋อนี่หมายความว่าหลังจากเรามีการพัฒนามาแล้วนะครับ
ครับพัฒนาครับ
แล้วตัดสินใจปลูกทุเรียนในขณะที่สตอกำลังจะโทรม
โทรมมากเลยเรียกว่าไม่ใช่กำลังจะโทรมนะครับโทรม
กะว่าเอาสตอออกแน่
เอาสตอนะ
ขอเป็นแปลงทุเรียน
ครับ
ไปไปมามาเหลือทั้งคู่เลย
เลยทั้งคู่แล้วสวยงามอย่างที่เห็นเนี่ยครับ
<laughs> ครับมันจัดการยังไงเข้าถึงอยู่รอดทั้งคู่เลย
เหรอครับก็ มันมี ก็เวลาเราฉีดพ่นหรือใส่ ปุ๋ยคือสารอะไรนะฮะ PS
เป็น PS12 นะที่ใช้อยู่
ครับ PS12 ใช่ครับเราก็ใส่ไปด้วยแล้วก็มันเป็นผ่านปรับสภาพดิน
คือทุเรียนได้ไง
ได้ไง
ให้สตอได้เหมือนกันเลย
ได้ด้วย ใช่ครับ
แล้วก็มีการฉีดบำรุงใบด้วย
ใช่ครับต้องฉีดพร้อมกันไปหมดทั้งแปลง
ครับไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะ
ใช่ครับ
มีการใช้ทั้งหมดเลย
ใช่ครับเป็น
นะ
น้ำส้มฝันไม้อย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวปุ๋ย
ที่ฉีดทางใบนะ
ใช่ครับฉีดทางใบ
แล้วสตอก็ได้ด้วย
ได้ด้วยต้องฉีดฮะ ต้องฉีดเพราะว่า แมลงหรืออะไรเนี่ยมันหนีจากต้นทุเรียน
ครับ
ถ้าเราไม่ฉีดสตอมันก็จะไปอยู่ที่ ใบสตอ
มันไปหลบ
ไปหลบ อย่างเช่นกอไผ่ริมรั้วหรืออะไรที่เราปลูกไว้ไผ่หวานไผ่อะไรเนี่ยเราก็ต้องฉีดหมด
นี่ ต้องฉีด โอ้
มันถึงอวบแล้วหลายคนนะที่ผ่านมาทางนี้เป็นทางสาธารณะเนี่ย
ครับ
เห็นทุเรียนไม่มีคนไหนว่าบอกว่าทุเรียน2 ปีกว่า คือสวยเขาใช้อะไรอย่างนี้
เขาบอกผ่านสายตาเขา
เขาเห็น
นะ
แล้วหลายคนที่มาดูตรงนี้
ท่านผู้ชมครับเราจะสังเกตเห็นนะครับเดี๋ยวทีมงานจะไปถ่ายภาพให้ดูว่าใบนั้นเนี่ยไม่มีร่องรอยของการเข้าทำลายของพวกแมลงต่างๆเพลี้ยต่างๆนะครับรวมไปจนถึงพวกหนอนนะฮะจะไม่มีร่องรอยการทำลายเพราะว่ามีการฉีดพ่นอยู่เป็นประจำด้วย
ครับ
น้ำส้มควันไม้
ส้มพัน
และพืชที่ปลูกร่วมก็ฉีดไปในคราวเดียวกันเลย
ครับ
นะก็เราจะเห็นได้ว่านะครับมีความสมบูรณ์ทั้งทุเรียนแล้วก็พืชที่ร่วมแปลงปลูกที่เป็นสตอเนี่ยตอนแรกคิดไหมว่าเขาจะอยู่ร่วมกันได้
ก็ ไม่คิดเหมือนกันแต่ว่าก็ดู มันไม่มีที่ที่เราจะไปปลูกแล้วอยากจะปลูกให้มันใกล้น้ำทุเรียน ก็เลยมาปลูกที่แปลงนี้แหละครับ
ครับตอนหลังๆนะเฮียตีก็มาศึกษาดูเอ๊ะสตอนี่มันพวกเดียวกับ พวกอะไรนะ
พืชตระกูล
กระถิน
กฐิน
แล้วมันเป็นตระกูลถั่วเฮ้ยมันน่าจะพึ่งพากันได้
ใช่ครับ เป็นพืชกินฝัก
นะก็เราคิดอย่างนั้น
ยึดอย่างนั้น
ก็สังเกตดู
ครับ
นะดูแลทั้งทุเรียนไปด้วยดูสตอไปด้วยสตอได้กินฝักยังฮะ
ได้กินมา 2-3 ปีแล้วครับ
โอ
แล้วโด้ยเฉพาะปีที่แล้วก็ออกเยอะ ฟาหน่อยหลังจากเราได้รู้จักกับ บริษัท
ครับ
ที่ว่า
จากที่ดูเหมือนจะตายมันไม่ตายนะแล้วก็ให้ผลผลิตด้วย
ใช่ครับ ให้ผลผลิต
คุณภาพถือว่า
คุณภาพดีฮะเม็ดเต็ม
ถูกปาก <laughs> นะ
ครับเม็ดเต็มถูกปากนะ
เอาละครับใน เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะครับส่วนใหญ่แล้วเฮียตีก็จะเน้นว่าในการที่จะสร้างผลผลิตในแปลงเกษตรทั้งหมดเนี่ยจะต้องมีความปลอดภัย
ครับ
นะครับใช้เวลาศึกษาดูใจนานไหมว่าจะใช้ TPI เนี่ยฮะ
ก็ ส่วนตัวผมเองนี่ก็อยู่ที่ประมาณ2ปีนะครับ
อ่า
คือเริ่มใช้มานะครับ
อ่า
เริ่มใช้มา2ปี
ครับอ๋อเริ่มใช้มา2 ปีแล้ว
2 ปีฮะแต่ปีนี้
รู้จักได้ยังไงรู้จัก
รู้จักนี่ก็จาก เจ้าของไร่พุทธรักษาคือท่านอำนวยกินอยู่
อืม
นะครับได้รู้จักกับ ท่าน ประธานบริษัทของ
อืม
PTI เนี่ยครับ
อ๋อรู้จักกับท่านประชัยเลยนะ
ครับได้คุยท่านประชัยเลยครับ
ก็พูดคุยกัน
แล้วก็ครับก็มาถามผมว่า รู้จักผลิตภัณฑ์ของ PTI ไหม
เฮียตีตอบว่า
ผมก็บอกว่ารู้จักครับแต่ยังไม่เคยใช้
อ๋อ
ท่านอำนวยก็บอกงั้นเดี๋ยวลุงตีเอาไปใช้
แล้วเฮียตีรู้จักได้ไงอ่ะ
ผมก็ดูจาก ข่าว โฆษณาของ
อ๋อดูในช่องทีวี
ช่องทีวี ครับ
นี่ก็เป็นสื่อประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ชมหลายท่านอาจจะ
ครับ
ออกทางช่องไหนบ้างนะครับก็มีหลากหลายช่องนะครับแต่โดยเฉพาะนะช่องสุวรรณภูมิที่ท่านรับชมอยู่นี้ก็จะมีเรื่องราวของผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยแนะนำอยู่โดยตลอดว่าใครที่ต้องการปลูกพืชและมีความปลอดภัยนะครับและสามารถส่งเสริมให้พืชของท่านเนี่ยเจริญเติบโตได้เป็นอย่างดีคำพูดผมมีความเป็นจริงไหมฮะ
จริงครับอันนี้จากประสบการณ์ที่ผมได้ใช้ของ PTI นะครับ
ฮะ
มันเห็นผลและหลายคนลูกน้องในนี้ก็ได้เหลือน้ำยาก้นถังขอนะขอถังไปใส่น้ำ
<laughs> ขอไปทำไม อ๋อถังยา
เหลือก้นถังยา
อ๋อ
สุดท้ายเขาไม่ค่อยมีเขาก็อยากทดลอง
อืม
มันมียาติดอยู่เขาก็ไปละลายน้ำ
อ๋อเอาไปใช้ของเขา
ลดพืชผักพริกสวนครัวเขา
อ่า
โอ้ดีจริงเขาว่าอย่างนี้
อ๋อเขาก็ประทับใจระดับหนึ่งนะครับก็เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไปด้วยนะครับ
<laughs> ประทับใจ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ของดีเนาะ
ของดีครับ
ของดีต้องบอกต่อเนาะ
ต้องบอกต่อครับก็
ไม่อายใครด้วย
ไม่อายฮะไม่อาย
<laughs> เฮียตี ในการใช้ผลิตภัณฑ์ของเราสิ่งที่เฮียตีสังเกตเห็นมีอะไรบ้างฮะ ความปลอดภัย
ความปลอดภัยเป็นหลักเลยครับสำคัญเพราะว่า
อ่า
มันไม่มีสารเคมีกินแล้วปลอดภัย
ค่ะ
อย่างเช่นกล้วยนะฮะ
อืม
คือเหมือนกับ มัน โตจากธรรมชาติสวยงามจากธรรมชาติเขาเลยแต่มันอุดมสมบูรณ์มัน
อืม สังเกตเห็นว่ากล้วยค่อนข้างหวีใหญ่
ครับ หวีใหญ่ลูกใหญ่
ลูกใหญ่
รสชาติดีครับ
อืม
ครับ
นะรสชาตินี้ต้องลอง <laughs> นะแต่เห็นด้วยตาเนี่ยมันประทับใจนะ
ครับแล้วก็ ครับ ครับผม
ลูกโตลูกใหญ่แล้วก็ดูแล้วมันมีความสมบูรณ์นะครับ
สมบูรณ์ครับ
น่าจะเหมาะกับการส่งออกด้วยซ้ำไป
ใช่ครับ จริงๆอย่างกล้วยน้ำว้าหรือกล้วยหอมผมเนี่ยผมส่งไปนี่เขาบอกโอ้โห มัน ส่งไปที่ออฟฟิศของคุณอำนวยนะครับ
ครับ
มันอร่อยแล้วก็สวยสวยกว่าของตลาด
อืม ครับ
จริงๆเราก็ไม่ได้ไปใส่ปุ๋ยเคมีอะไรเลยนะครับ
อืม
ก็อย่างมันปลูกอยู่ในดงสวนทุเรียนอย่างเงี้ยเราก็ต้องฉีดพ่นทุกครั้ง
ครับ อืม
ที่มา
แล้วทางดินเรามีการจัดการยังไงบ้างอะ
ทางดินเหรอครับ
อืม
ทางดินก็มีอะไรทางจัดการยังไงก็ มีสาร PS 12ที่ได้รับมาจาก ที่สั่งมาจาก PTI เนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็ มีปุ๋ยขี้ค้างคาว
อืม
นะครับแล้วก็มีเขาเรียก
เดี๋ยวหมายถึงไอ้ปุ๋ยถ้ำค้างคาวเราใช่ไหมฮะอ๋อ
ถ้ำค้างคาวใช่ครับปุ๋ยถ้ำค้างคาว
ครับ
แล้วก็เป็นอะไรนะครับดินภูเขาไฟ
หินภูเขาไฟ
หินภูเขาไฟครับเราก็จะใช้อยู่3อย่างนี้
นะฮะ มีหน้า ร่องรอยการทำลายแมลงไม่ค่อยเห็นเลย
ไม่เห็นครับไม่เห็น
นะเนื่องจากว่าใช้ปัจจัยหินภูเขาไฟนี่ก็เป็นตัวการหนึ่งนะครับที่เขามีพวกแร่ซิลิก้าซึ่งแร่ซิลิก้าเนี่ยนะครับก็เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างของพืชนะครับเขาจะมีความแข็งแรงมีความต้านทานต่อการเข้าทำลายของพวกเพลี้ยพวกหนอนพวกแมลงต่างๆนี่เป็นสิ่งที่เฮียตีได้ประสบด้วยตัวเองเลย
ครับ ครับ ใช่ครับ มันก็พอใช้แล้วเรารู้สึกดีปลอดภัยกับเรา
อืม
ต้นไม้เราดีอย่างเช่นต้นทุเรียนนะครับ
ครับ
ดูผิวพรรณของเปลือกนะครับ
อืม
นุ่มนวลแล้วก็จับแล้วไม่แข็งกระด้าง
ดูด้วยสายตาเรา
ด้วยสายตานะครับ
สัมผัสได้ด้วย
สัมผัสได้ด้วย
นะ
ครับ
เมื่อก่อนหน้านั้นเฮียตีมีการทำการเกษตรโดยการใช้ยาฆ่าแมลงไหม
ครับเป็นยาฆ่าแมลงซะส่วนใหญ่เลยแล้วก็ ผลผลิตมันก็จะอย่างเงาะเนี่ยบางครั้งก็ลูกเท่าหัวแม่โป้งมือ
อ๋อ
เล็กบ้าง
แล้วสุขภาพเฮียตีเป็นไงตอนนั้น
ก็ ไม่ดีครับแย่
ไม่ฟิตเหมือนอย่างทุกวันนี้ <laughs> นะแต่เมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีความปลอดภัยเดินเข้าสวนหายใจเต็มเหนียวไหม
ไม่ฟิตทุกวัน <laughs> ครับผม ใช่ครับ โอ้เต็มเหนียวครับ คุณอำนวยมาเจ้าของไร่มาก็จะมาเดินจับ ดูต้นไม้ว่าแล้วปลอดภัยฮะ
อ่า
ที่สำคัญคือ คนรอบข้างท่าน
ครับ
เลขาหรือไงเนี่ยต้องดูแลสุขภาพท่าน
อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
เราก็มีความวิตกกังวล
แต่ท่านมีความมั่นใจหลังจากเราได้
นะครับ
ผลไม้ของในไร่เราเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้มา2ปีนี้เราจะใช้ผลิตภัณฑ์ของ
อืม
PTI
ครับ
เป็นหลัก เป็นส่วนใหญ่ทั้งหมดนะฮะ
อืม ไม่ได้เชียร์กันนะ
ไม่ได้เชียร์ครับไม่เชียร์
เพราะว่าเฮียตีใช้จริงๆ
เพราะว่า PTI นี้เราต้องลงทุนซื้อมาไม่ใช่บริษัท
<laughs>
PTI ให้มาฟรี
อ๋อ
นะครับ
สั่งซื้อมาจากผู้แทนของเรา
ครับใช่ครับ
นะ เขาบริการดีไหมถามหน่อย
ต้องซื้อมา อ๋อดีครับ คุณเอกมลคุณสันอย่างนี้บริการดีครับมาดู
ครับ <coughs> มาดูให้อย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับวันนี้ก็ดีใจที่ท่านอาจารย์
ฮะนี่ทีมงานสุวรรณภูมิเรารู้ว่าที่นี่มีการปลูกพืชแบบผสมผสาน
มา ครับผม ครับ
ต้องการให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าในการปลูกพืชที่ไม่ได้เป็นแบบเดียวๆนะมีการผสมผสานทุเรียนปลูกกับไอ้นู่นปลูกกับไอ้นี่แต่แปลงนี้นะครับคุณจะเห็นว่ามีทั้งนะทุเรียนมีทั้งสตอมีทั้งกล้วยหอม
กล้วยหอม
มีอย่างอื่นอีกไหม
ก็มี
ขนุนน้อยนา
ขนุนครับมีขนุนแล้วก็มีลองกองที่ยังไม่ออกลูกนะครับ แต่ว่าสตอนี้ให้ผลแล้วครับ
ที่นี่เลี้ยงแบบเสมอภาคเลย
เสมอภาพครับ
คือแกได้กินอะไรทุเรียนได้กินอะไร
ต้องได้กินหมด
ได้เหมือนกันหมดเลย
ไม่งั้นเขาจะแย่งกัน นะครับ
<laughs> สังเกตดูทุกอย่างนะครับมีการเจริญเติบโตที่คล้ายๆเขาไม่ได้เกลียดกันเนาะ
ครับ ไม่ฮะ
เขาก็มีความรักใคร่กัน
ครับ อย่างมะพร้าวนี่ที่มันเหลืออยู่ตรงนี้เมื่อก่อนก็ปลูก <coughs> เยอะนะครับปลูก ที่เหลือตอนนั้นมันจะตายหมดแล้ว
ครับ
นี่มันกลับฟื้นคืนชีพมาดีหมดเลยใบไม่เหลือง เป็นมะพร้าวน้ำหอม
ครับท่านผู้ชมครับเรื่องราวเหล่านี้เราก็จะยืนยันนะครับก็ยังมีอีกหลายพืชนะครับที่ก่อนที่จะนำเอาปัจจัยการผลิตของทางบริษัท ทีพีไอ โพลีนชีวินซีไม่ว่าจะใส่ทางดินหรือว่าฉีดพ่นทางใบจะมีลักษณะที่เฮียตียังนะคิดว่าไม่น่าจะไปรอด
ครับ
นะครับก็มีอยู่หลายพืชด้วยกันนะครับเดี๋ยวเราจะค่อยๆนำเสนอกันต่อไปในช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมครับขออนุญาตพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเรากลับมาพูดคุยกันต่อครับ